อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยมาเร็วๆเฮ้ยใครร้องไห้อะ
เออ
เฮ้ย
ตัวดำๆมาดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะครับท่านผู้ชมเห็นป่ะตัวดำปีเลย
เฮ้ย
โอเค หัวเราะไหมอะ
มันมองไม่เห็นตัวเอง
เออพี่เห็นอยู่เนี่ยใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
ฮะ
ชุดอะไร
ชุดวันฮาโลวีน
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
อีโยครับ
อะไรพี่ฝนไม่อยู่เหรอ
อยู่นี่ไงจุดเทียนอยู่นี่ไงเห็นเปล่า
เอาเทียนลนคางจอดได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบรรยากาศมันโอ้โหมันได้มากเลยพี่เอกพามาไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นแมปชื่อว่า Body น่าจะเป็น
โอ้
แมปผีเนาะมันเข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีนดี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่แล้ว
เอ้าเฮ้ยของคนไทยด้วย
เดี๋ยว เฮ้ยแมปคนไทยเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลย
นี่ไง อ้าว บังใครบังอะไรเนี่ยอะไร
เขาบอกว่า
อะไรกูมึงเนี่ยไม่เข้าใจอะไรนะ
เอ้า เขาบอกว่าพวกเราติดหนี้เขา
อ๋อ
ใช่ต้องชดใช้ด้วย โดยที่เราจะต้องเข้าไปในโรงพยาบาลร้างที่มีข่าวลือว่ามีศพหลงเหลืออยู่ในโรงพยาบาลแล้วทำไมเราจะต้องไปใช้หนี้ในโรงพยาบาลด้วยอะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่ามันเฮี้ยนมากๆเลยนะ ทำไงดีอะ
อ้าว โอ้
เขาเตือนเรามาด้วยว่าถ้าเรามองเห็นเขาอะเราอาจจะต้องตาย โอ้แม่เจ้า
พี่ เอกว่าใช้คำฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะ
<laughs>
นะโอ้โหมึงกูอะไรก็ไม่รู้ไม่เพาะเลย
โอเค โอเค โอเคโอเค
แต่ว่าถ้าเขามาใช้คำว่าผมฉันเราเธอมันคงไม่เหมาะกับการทวงหนี้เนาะ
เป็นมิตรเกินไป
ดูเป็นมิตรเกินไปโอเค
อ่ะ พวกเราเข้ามาข้างในกันดีกว่านี่ไง
พี่ฝนนี่ Lady First ไปเลย
นี่นี่นี่ข้างล่างนี่
ข้างล่างหรือข้างทางซ้ายก็มีนะ
นี่นี่นี่ข้างล่างนี่มีอะไรอะขยะอ๋อโอ้โห
ไหนพี่เอกเจอช่องทางซ้ายด้วยแหละ
โอ้อันนี้มันเป็นโรงพยาบาลร้างแล้วทำไมเราจะต้องเข้ามาข้างในเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอก
มันไฟมันติดติดดับดับๆอะ
<laughs>
ฮะ
เริ่มไม่น่าไว้ใจ
พี่เอกว่าเราให้น้องเขานำหน้าไปก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะ มีอะไรไม่รู้ว่าดูดิพี่ฝน
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นพี่เอกเฮ้ยกุญแจ
ก้อนอะไรอ่ะใช่เหรอ
เออเฮ้ยเราเจอกุญแจเราเก็บเข้าไปได้ไหม
งั้นพี่เอก นี่พี่เอกเก็บกุญแจมาแล้วไว้คีย์
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะต้องจุดเทียนตลอดเนาะ
นี่ไงโอเค เราเก็บแล้ว ใช่พอเราได้กุญแจปุ๊บใช่ไหมเราต้องหาประตูเปิดอะพี่เอก
พี่เอกกำลังเดินอยู่เนี่ย น้องเขาส่องเทียนกลับหลังอ่ะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยพี่เอกเจอ
อีโยอีโยอยู่ข้างล่าง
เนี่ยประตูอ่ะอุ้ยทำไมเรา
นี่พี่หวังก็เจออ๋อเดี๋ยว
เดินชนกัน หลอนๆน่ะ
เฮ้ยระวังซ้ายระวังขวาด้วย
เนี่ยพี่เอกว่าเดี๋ยวเทียนมันจะชนกันนะ
พี่เอกพี่ฝนใช้ก่อนปุ๊บ
ใช้กุญแจได้ไหม ปึ๊บปั๊บปั๊บไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ได้อ่ะ
มันน่าจะใช้กับสีขาวใช่ป่ะมันเขียนไว้คีย์อ่ะ
เออไว้คีย์เนาะ
เดี๋ยวสำรวจแถวนี้ก่อน
โอเค
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอห้องเล็กๆข้างๆเป็นห้องน้ำ
พี่เอกพี่เอกรอผมด้วยครับ
ดูห้องน้ำดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ห้องน้ำสกปรกมาก
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว
ดูดิ
มันเป็น ชักโครกแบบหินนะ
<laughs> เฮ้ยพี่เอกโอ้ตกใจ
อะไรอ่ะ
ทำไมเรามองไม่เห็นตัวเองอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออกระจ
เป็นกระจกหรือเปล่า
กดำอ่ะ
เฮ้ยนี่เราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอกไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
พี่เอกน้องไปไหนแล้วอะอีโยอะ
หน้าจออีกฝั่งหนึ่งว่าห้องน้ำหญิงป่ะ
เอ้ยโอ้ยตกใจ
นี่ห้องน้ำชายแสดงว่านั่นโอ้ยมีเลือดด้วย
อะไรอู้
เฮ้ยมีคราบเลือดด้วยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยใจหายแวบ
มีคราบเลือดด้วยอ่ะ
เขามี
แส ดงว่าน่าจะมีประจำเดือน <laughs> ใช่เปล่า ไม่ใช่นี่ห้องน้ำชายไม่น่าใช่แล้วแหละ
อุตส่าห์ไม่พูด
<laughs> นี่มาเล่นเกมผีจริงเหรอ เฮ้ยมีเตียงล้มระเนระนาดอยู่แถวนี้เยอะแยะเลย
นี่มันในโรงพยาบาลไง
เหรอเตียงก็เก่ามากเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยนี่พี่ฝนเจออะไรบางอย่างพี่เอก
อยู่ไหนเนี่ย
นี่มาเร็วมาเร็วเร็วเนี่ย
ดูดิ
เจอทางเข้า
เจอ
นี่ไง
ทำไมมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนกับว่า
อันนี้กำแพงมาโดนทุบเปล่า
มัน ใช่กำแพงโดนทุบอ่ะ
อุ้ยโอ้โอ้เวียนหัวเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในตู้มีอะไรเปล่านี่
ไหนอะ
เจอกุญแจ
เจอกุญแจอีกแล้วเหรอ
ใช่กุญแจสีเขียว
ไหนไหนพี่เอกเก็บไปด้วยพี่เอกเก็บไปด้วย
ได้ยังได้ยัง
พี่เอกขอเก็บก่อนนะเอ้ยไม่ได้หลบดิหลบหลบหลบออกมาเร็ว
ได้ยังแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนมาดูทางนี้ก่อนนะ
ได้แล้วกรีนคีย์
เดี๋ยว
ไปเอ้ยทำไมเทียนมันไม่ลดเลยล่ะ
เอานี่ไงเรา เจอประตูตรงนี้แต่ว่าเราเข้าไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้เราเข้าไปทางไหนอะ
งั้นเราก็ต้อง เราต้องกลับสิเราต้องกลับด้านนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราเข้าทางซ้ายแล้วออกข้างหน้า
กลับทางไหน ไหน
ทำไงดีอะ คือตอนนี้มีแค่ white key ใช่ไหมซึ่งมันก็ไขไม่ได้
เฮ้ยฝั่งนั้นมันเป็น เหมือนกับว่าเราจะต้องเข้าไปนะ
green key ก็ไขไม่ได้ เราจะเข้ายังไงอะพี่ฝน
พี่ฝนก็ไม่รู้ดิ ก็ต้องลองหาดู
หรือข้างในนี่มีทางต่อหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่เอก
นี่ไงมีทางลนอยู่ข้างบนเห็นป่ะ
เออมีทางต่อนี่ไงเออ
แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ โดดไม่ได้อะ หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่มีทางขึ้นข้างบนน่ะ
หรือมันเข็นอะไรมาได้หรือเปล่า ลองปล่อยเทียนดูดิ เฮ้ยนี่ไงกดได้นี่ไงโอ้โห
ได้นี่ไงเปิดแล้ว
สุดๆอ่ะ
โอ้ my god
โห
มาแล้วพี่เอกเร็วพี่เอกนำไปเลย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่างนี่เราเปิดได้เปล่า
เราไม่ลงใช่ไหม เราต้องไปต่อนี่ไงมันยังมีทางไปต่อ
ใช่ไม่มีทางไปต่อโอ้โหเนี่ยลึกลับซับซ้อนมาก
โห
เฮ้ยพี่เอกข้างล่างมีอะไรอ่ะ
วังเวงอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยมาเร็วๆ เฮ้ยใครร้องไห้อ่ะ
เออ
เฮ้ย
ตัวดำๆมาดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะครับท่านผู้ชมเห็นป่ะตัวดำปีเลย
เฮ้ย
ทำไมมาร้องไห้ตรงเนี้ย พี่เอกว่าลงไปดูกันดีกว่า
โอ้
เร็วดิเอ้ยเขาอาจจะหลงทางอยู่อย่างนี้เร็วไปช่วยกันเร็ว
my god
อุ้ยหล่น โอ้ พี่เอกหล่น
เป็นไงอะ
ตกลงมานี่ไง เฮ้ยห้องไหนเนี่ยออกไปได้เหรอเฮ้ยเจอกุญแจ
กุญแจสีอะไรอะ
พี่เอกเจอกุญแจสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเหรอ พี่เอกหลบหน่อยดิ
ใช่สีน้ำตาล ออกไงอะ
ออกตรงนี้เปล่า
เราต้องปีนกลับขึ้นไปเหรอ
ปีนกลับไงอะมันขึ้นไม่ได้แล้วอะ
หรือว่าตรงนี้เป็นกุญแจสีอื่นหรือเปล่า สีเขียวสีขาวอะไรมีให้ไขไหมไขจากข้างในก็ไม่ได้หรอก ทำไงล่ะคราวนี้เราตกลงมาทั้งคู่เลย
ทำไงอะเอ้าตายเลย
ยังไม่ตาย แค่ตก
เฮ้ยมันไขได้เลยนี่ไงพี่เอกพี่ฝนเปิดแล้ว
ไขอะไร อ้าวเปิดได้เลยเหรอ
ใช่พี่ฝนเอาเทียนออกไง
เราใช้กุญแจอะไรอ่ะ อ๋อนี่มันไอ้ตรงนี้ไงห้องครัวที่มันเก็บของอ่ะ
ใช่ห้องครัวไงทีนี้เราก็ไขได้แล้วเจอกุญแจสีน้ำตาลแล้ว
สีน้ำตาลอยู่ตรงไหนอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันอะ
เอ้ามีเหรอ
มีดิประตูที่มันแบบเป็นกุญแจสีน้ำตาลอะ
พี่เห็นแต่สีเหลืองนะ
พี่ฝนเห็นสีน้ำตาล
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
โอ้
โอ้ my god Oh my god Oh my god
เฮ้ย ตกใจคน ผู้เล่นตกใจหมดเลย แล้วต้องมายืนเกาะไหล่กัน <laughs> ตกใจอันเนี้ย
นี่มันทางนี้เรากุญแจสีน้ำตาลไปทางไหนอะพี่ฝนจำไม่ได้แล้วอะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน โหสุดๆอ่ะ พี่บอกไม่ใช่ในนี้
เพื่อนมาทางนี้เร็ว
ในนี้มันแบบกดไม่ได้ใช่ไหม
สีเหลือง
อันนี้สีเหลืองเหรอเราใช้แบบสีน้ำตาลมา
สีน้ำตาลทั้งมาทางไหนอะพี่เอกมาเร็วๆดิ
กดได้ไหมอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่ได้อ่ะ มันมีตรงไหนอ่ะตรงข้างหน้านู่นเปล่า
ใช่น่าจะเป็นข้างหน้าแหละ
นี่เราไปไหนเนี่ยนี่เราย้อนกลับไปไอ้ตรงห้องครัวเหรอ
ใช่เป็นตรงห้องครัวถ้าพี่ฝนจำไม่ผิดอะมันเป็นกุญแจสีน้ำตาลอะแบบเหมือนมองไม่ค่อยเห็นน่ะแต่ว่ามัน ไขได้
พี่ว่ามันเป็นสีแดงไหม เราเพิ่งออกมา เนี่ยเราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ไง
เออเราเพิ่งออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางไหนอะ
โอ้เพื่อนเพื่อนก็เดินหลอนๆไปด้วยกันอยู่เนี่ยนะ
นี่สีแดง
หรือว่าอันนี้คือสีน้ำตาล
ไม่ใช่พี่ฝนเห็นสีน้ำตาลอยู่
ไข ไม่ได้อะ
ที่พี่ฝนบอกว่ากุญแจสีน้ำตาลไงพี่เอก
อยู่ไหนอะ
จำไม่ได้ไงก็ตามหานี่ไงเจอแล้ว
ไหน
บราวน์คี
บราวคี ไขมั่ง
ขายแล้วเอ้ย
มา เฮ้ยพี่เอกเจอแล้ว yellow key
Yellow key เจอแล้วเหรอ
เออ yellow key ไปไป
เดี๋ยวรอด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเคโอเค
yellow key อยู่ข้างหน้าสุดเลยมา ตามข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าหลงทาง ตามข้าพเจ้ามาเร็ว เร็วเร็วเร็วตามข้าพเจ้ามา
โอ้ my god
แล้วทำไมจะต้องเป็นเทียนไฟเฉิงไฟฉายก็ไม่ได้
เจอแล้วใช่ไหมข้างหน้านั่นไง
นี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเจอเลย ตกใจเลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมไขเลยนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวดิยังไปไม่ถึง
ไขเลยนะ ปั๊บ
โอเคเข้าไปแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงตรงประตูที่เราแบบ ติดนี่ไง มันไขไม่ได้เพราะว่าแบบมันติดเตียงนี่ไง
แล้วทำไงอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ พี่ฝนทำอะไร
มันเป็นผู้หญิงคนนั้นเปล่าที่แบบ ร้องไห้อ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้ รู้แต่มันตึง แล้วทำไงเปิดประตูเนี่ย อ๋อก
นี่ไงพี่เอกมาทางนี้เรา
ดตรงที่เปิดพี่เอกเปิดได้แล้ว
มานี่นี่นี่ทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ข้างหลังเนี่ย
เอ้ยนี่มันห้องอะไรห้องผ่าตัดนี่
ห้องผ่าตัดอะดิ
เฮ้ยพวกนายกระจายกระจายตัวกันนะ
เรานี่เจอกุญแจสีเขียวแล้วกรีน
กุญแจสีเขียว
สีอะไรอ่ะเนี่ย
สีเขียวมาก
กรีนอันไหนวะ
ุญแจสีเขียวหลบหลบผมหลบผม
หลอด
หลบผมผมจะไข
เขียวป่ะเขียวหรือฟ้าเนี่ยเฮ้ยคนละสีพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน เออมันเขียวเข้มไหม
คนละสีอ่ะ
น่าจะเป็นสีฟ้ามากกว่า ตรงนี้เราทำอะไรได้อีกอะ
ไม่รู้เดี๋ยวหากุญแจก่อน
เดี๋ยวเพกหาดูตามขอบตะเข็บชายแดนก่อนนะ
โอ้ my god
ไม่มีข้างบนมีไหม
ไม่รู้ต้อง โอ้พูดไม่เป็น
พี่เอกส่องดูแล้วไม่มีอ่ะ
โอเคนี่มัน
ต้องทำอะไรอ่ะแล้วไอ้เตียงนี่เขาไว้ทำอะไรขึ้นก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไงเอาฝั่งตรงข้ามมีอะไรอ่ะที่เปิดประตูเมื่อกี้
จริงเปล่า เอาแล้วไปกันหมดเลย
เนี่ย นี่เรามาทางนี้เรา
โหเป็นอีกห้องนึงอ่ะ ห้องนี้เอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้อ่ะต้องไขปริศนา
อ๋อมันเป็นห้องอันนี้เปล่าห้องแบบห้องจ่ายยา
นี่ไง นี่ไงดันไป
เอาไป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  นี่มีจอด้วยจอแบบจอที่แบบเวลาเอ้ยพี่เอกเจอ
เจออะไร
กุญแจสีฟ้า
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว เอ้ยอะไรอะ อะไรดำๆมาเกาะหัวเรา อ๋อมือเพื่อน
มือเพื่อนอะไร
ใช่ไหม
มือผีดิเมื่อกี้พี่ฝนเห็นเต็มๆเลย
พี่เอกไม่เห็นพี่เอกเห็นแต่อะไรดำๆมาบังหัวเราเมื่อกี้
นั่นละผีอ่ะ
ไป
งงเลย
เราไปเปิดอันนี้กันดีกว่าพี่ฝนส่องไฟให้หน่อย
ส่องอยู่
ฮึบมาแล้วมาแล้วกุญแจสีฟ้ามาแล้วจ้า
คลิปนี้ใส่หูฟังสงสัยหูแตก
เฮ้ยทำไมพี่เอกไขไม่ได้อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกุญแจสีแดง
อะไรอ่ะกุญแจสีแดง
red key
เอาไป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 
เด็กได้ red key มายัง
ได้มาแล้วไปลุยกันดีกว่า
พี่ฝนยังไม่ได้ red key เลยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย เออ
อะไรเบก
มีอะไรเงาดำๆโผล่มาข้างหน้าเมื่อกี้
อะไร
พี่เอกก็ไม่รู้
พี่ฝนยังไม่ได้ red key มาพี่เอกได้มายัง
ได้มาแล้วได้มาแล้ว เงาดำๆอ่ะมันพุ่งตัดหน้าไปเมื่อกี้เนี่ย เรารีบไปกันดีกว่า
แล้วทำไมเราจะต้องเข้ามาในนี้อ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้ก็เรามาใช้หนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่อะไร
นี่กยศเปล่า นี่เงินกู้อ่ะ เฮ้ยสองคนนั้นเขาไม่มา
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาสตันไปแล้วมั้งเรารีบไปกันดีกว่า
เราควรจะรีบไปดีกว่า
เขาออกเลย
เฮ้ย
เขาออกไปคนหนึ่งแล้ว เหลือเพื่อนเราอีกคนหนึ่งยังคาอยู่
โอ้ my god
เข้ามาแป๊บแป๊บออกแป๊บแป๊บออกแล้วอะ เราจะเหลือแค่สองคนหรือเปล่า พี่เอกเจอแล้วพี่เอกเปิดเลยนะ
พี่เอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเป็นเพื่อนกันเดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเร็ว ส่องไฟไว้ส่องไฟไว้พร้อมยัง
โอ๊ย มันจะมีอะไรมาข้างหลังวะ เฮ้ยมาเพื่อนเดี๋ยวเปิดประตูให้เพื่อนก่อน พี่เอกดู
มาเพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่
โอเคเพื่อนอยู่
เฮ้ยนี่ห้องอะไรห้องเก็บศพป่ะเนี่ย ใช่เลย
เออใช่เลย
ใช่แล้ว
โอ้ my god
แล้วเข้ามาทำไมเนี่ยมีมัมมี่ด้วย เฮ้ยเพื่อนนะ
เพื่อนไม่รู้
เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เอกเจออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะเอ้ยพี่เอก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กลับมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะพี่เอก
อยู่ดีเพื่อนกลับมาเฮ้ยแล้วคนนี้เขา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะ
Water Player คือใครอ่ะ
เอาเดี๋ยว
เขาหายไปแล้วอ่ะ
เอาเพื่อนหาย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โอ้ ทำไงอ่ะ เป็นกล้องถ่ายรูปอ่ะพี่เอก
กล้องเหรอ
คาเมล่าเราหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้
พี่ฝน
ฮะ
ศพมันลงมาจากเตียง
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวรอเดี๋ยว
พี่ฝน ศพมันลงมาจากเตียง บอกว่ามาทางนี้ศพมันลงมา <laughs> ดูดิ
เห็นแล้ว
ไปดิพี่ฝนเข้าไปดิ น้ำนำไปเลย เข้าไปดิพี่ฝนมีจอร์จอ่ะ
ไม่โอ้จอร์จพยายามไม่พูดอะไร
เข้าไปสิแล้วจะได้ไปกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอเอ้ย
ไหนอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ เออ หายไปไหนแล้ว
พี่อยู่นี่
อะไรฮะ ฮะ เดี๋ยว เอางี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ย ขอได้รับความขอบคุณจาก
โอเค
CVD International
โอเค เป็นยังไงกันบ้าง สนุกหรือเปล่า โอ้ย my god ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริงกรุ้งกริงแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอก
เฮ้ย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเล่นแวะเวียนกันมาด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะแบบแสบแก้วหูไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ฝนกลัวจริงๆจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน
เอ้ย พี่ฝนพี่เอกไม่เข้าใจ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะพามาตรงนี้นี่นี่นี่ come on come on ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วทางนี้เร็วทางนี้เร็วมาเร็วมาเร็วโอ้
โอ้ยทวนหน้า
จบ
ทวนหน้า ทวนหน้า
จบแล้วจ้า <laughs> จบแล้วจ้า
จบแล้วจ้า เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนข้ามมาได้ว่ะ
ข้ามไปไหนอ่ะ
เฮ้ยข้ามมาได้โอ้ยอยู่ดีข้ามศพไปเลยอ่ะ
โอ้แสดงว่าบั๊กมาเนี่ยมาก็มาที่เดียวกัน
เออแสดงว่าบั๊กมาที่เดียวกันใช่
เห็นไหมโอเค
โอเคบ๊ายบายจ้าทุกคน
บายจ้าบอกน้องด้วยเพราะพี่เอกพิมพ์ไม่ได้อ่ะ